จากซัวเถาสู่เจ้าพระยา จรูญจำเริญเนา จากซัวเถาสู่เจ้าพระยา จากเอี้ยมจุ๊นนาวาสู่ร้านค้าโชห่วยชำ ขยับขยายฐาน สืบและสานทุกกิจกรรม มังกรทะยานล้ำ สูงสู่ฟ้าสง่างาม เอื้อคืนสู่สังคม ชนชื่นชมทุกเขตคาม จำเริญดำเนินตาม จรูญเริ่มหทัยดล สิริพิพัฒน์ศรี เกียรติทวีวิริยผล ชูเชิดสกุลตน ชนชื่นชอบกรอบกิจดี สุดแสนจะภูมิใจ เป็นหนึ่งในสวรรค์ศรี ดื่มด่ำอดีตมี และสุขมากณปากน้ำโพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวพนิชพงษ์สิงห์นันท์นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะบริหารและการจัดการสาขาวิชาการบัญชีค่ะ
กระผมนายสุรศักดิ์รัตนวงศ์นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะบริหารและการจัดการสาขาวิชาการบัญชีครับ
ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องเก็บประวัติของคุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัยสิริวิริยกุล ท่านผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์ค่ะ
และท่านผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทเคทิสกรุ๊ปอีกมากกว่า 20 บริษัทครับ
เชิญทุกท่านเข้าชมด้านในกันได้เลยค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ก่อกำเนิดจากจีนแผ่นดินใหญ่ บรรพชนรอนแรมไกลย้ายถิ่นฐาน
จากฮวงโหสู่เจ้าพระยา มหาทาน เพื่อสืบสานสกุลใหม่ ถิ่นไทยแดน
ลำดับแรกเราจะไปรับชมอะไรกันครับวา
มานี่เลยค่ะ เราจะพามาชมอุปกรณ์และข้าวของเครื่องใช้ที่คุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัยได้ใช้ในสมัยก่อน และเรามาจัดแสดงไว้ณห้องเก็บประวัติแห่งนี้เป็นลำดับแรกเลยค่ะ
และส่วนที่สองที่จัดแสดงไว้ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะวา
นี่คือตัวอักษรคำว่าแพ้ ซึ่งเป็นแซ่ของคุณพ่อจรูญหรือนามสกุลที่ใช้ตอนที่อยู่เมืองจีนไงล่ะนะ และนี่คือแผนที่แสดงถิ่นที่อยู่ของคุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัย ณ เมืองซัวเถาประเทศจีน เดินทางสู่ปากน้ำโพนครสวรรค์ ประเทศไทย
ด้วยสติวิริยะอุตสาหะสู้ คุณธรรมคู่ค้าผูกใจใครใครเขา
ความทุกข์ยากค่อยๆหายคลายบรรเทา มังกรเริ่มผงาดเข้าชอนตะวัน
และในห้องเก็บประวัติแห่งนี้นะครับ เราก็ยังมีรูปปั้นพญามังกรที่เปรียบเสมือนคุณพ่อจรูญที่ได้เดินทางมาจากประเทศจีนสู่ประเทศไทยด้วยความมานะบากบั่นขยันอดทนซื่อสัตย์สุจริตซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดียิ่งให้กับทุกคนจริงๆครับ เริ่มตำนานในเรือเพื่อขึ้นล่องณทีท่องขายสินค้าหน้าเหนื่อยแสนสุดลำบากตรากตรำคนหมิ่นแคลนเป็นคนเรือไร้ถิ่นแคว้นดินแดนเนา
และนี่คือการจำลองเรือสินค้าของคุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัยที่นำสินค้าจากปากน้ำโพไปขายที่กรุงเทพและนำสินค้าจากกรุงเทพมาขายที่ปากน้ำโพ
ปากน้ำโพเริ่มถิ่นฐานแผ่นดินใหม่ พ่อจรูญแม่หทัยเริ่มครองขวัญ
แพทรงง้วนเริ่มเรื่องชื่อระบือพันธุ์เริ่มสร้างฝันที่อยากเห็นให้เป็นจริง และนี่ก็คือการจำลองร้านขายของชำของคุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัยที่มาลงหลักปักฐานณที่ปากน้ำโพแห่งนี้ค่ะ
จากโชห่วยสู่โรงงานน้ำตาลใหญ่ สร้างโรงเรียนมหาวิทยาลัยใช่ฝันเฟื่อง คลังสินค้าอสังหาริมทรัพย์นับหลายเมือง เยื่อกระดาษเอทานอลเนื่องก่อเกิดพลัน
มีโรงแรม โรงผลิตไฟฟ้า สุขนานับ รุ่นสู่รุ่น ร่วมขยับ ขยายฝัน สิริจึงบังเกิดสู่สกุลอัน วิริยะกุลนั้นก้องเกียรติงาม
สร้างธุรกิจด้วยปณิธานที่หาญกล้า จะขายค้าด้วยคุณธรรมนำทุกสิ่ง
จะตอบแทนสังคมด้วยใจจริง บุญหนุนยิ่ง ยิ่งช่วงโชติโรจน์รุ่งเรือง และในห้องนี้คือจำลองโต๊ะทำงานของคุณพ่อจรูญในตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ส่วนรูปด้านหลังก็เป็นรูปของคุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัยที่ถือหยกในรางวัลครอบครัวตัวอย่างแห่งประเทศไทย
ก่อกำเนิดจากจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ดวงใจผูกรักภักดีสยาม
จึงสร้างสรรค์ทุกสิ่งสีอันดีงาม สืบเทิดนามสกุลนี้สิริวิริยกุล และนี่ก็คือทั้งหมดของห้องเกียรติประวัติของคุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัยสิริวิริยกุล ท่านผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์ค่ะ
พร้อมทั้งยังเป็นท่านผู้ก่อตั้งบริษัทในเครือเกทิสกรุ๊ปที่พวกเราเคารพรักอย่างยิ่ง
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ลองปั้น ล 流，万里滔滔江水永不休，淘尽了世间事，混作滔滔一片潮流。是喜是愁，浪里分不清欢笑悲忧。成功失败，浪里看不出有未有。